สวัสดีทุกท่านด้วยครับพบผม Leo Fly High นะครับรายการ Super Game Casting วันนี้จะมาเล่นเกม Tennis 4 กันนะครับ ผมจะยังไม่เริ่มซีซั่นนะอ้าวกดผิด แล้วผมจะเริ่มซียาวไปก่อน คือว่าผมได้ Windows 7 อ่ะ เอามาเล่นก่อนเลยศึกหนักแล้วราฟาเอลนาดาลหนักมาก เขาเป็นคนที่ตีแรงนะครับ โอ้โห เอ้ย ลืมไป เขาไม่ถนัดแบ็คแฮนด์ ไม่ทัน ไม่รู้ว่าผมจะชนะหรือเปล่า แต่ผมจะรีบปิดเกมให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เป็นคนที่วิ่งช้า หรือเปล่าวะ โอ้ยวอลเล่มีเสียงแทรกซ้อนขอไปด้วย นี่ เร่งเสียงหน่อยนะครับ เอ้ยเสิร์ฟเอสอุตส่าห์ถอยไปตั้งเยอะ ดูภาพช้าหน่อยครับ นี่ เบาเกินว่ะ เอ้ยแย่แล้ว โอ้โห นี่ แบ็คแฮนด์ไม่ดีเท่าไหร่อะ เล่นอย่างนี้เหรอ ฮะ เล่นอย่างนี้เหรอ ฮะ เล่นอย่างนี้เหรอ เล่นแค่3เซตเล่น6เซตไม่ได้แล้ว เพราะผมยังอัพคลิปเกิน15นาทีไม่ได้ ผมไปถามคนคนหนึ่งมา เขาบอกว่าอะไรอายุการใช้งานยังไม่ถึง ผมก็คิดว่าน่าจะใช่นะครับ น่าจะใช่นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่น่าจะใช่ เกมนี้เขาบอกนะเล่นง่ายนิดเดียวครับ ง่ายเดียวแต่ยากเยอะครับ โอ้ยโอ้30-0เลย นี่ ชิบหายอีกแล้ว โอ้โห เขาลืมไปไม่ถนัดลูกโด่งนี่ว่า แต่ว่าไม่มีจังหวะให้ตี นี่ ชิบหาย ไม่หายเท่าไหร่ สแมัชไป อย่าโต้นานนะสู้กับราฟาเอลนาดาลแบบ เอ้ยผิดทาง โอ้โหลูกกับลูกตรง เฮ้ย อะไรวะ โอ้ super power โอ้ไม่ เซตนี่30 เท่า โรงเรียนยังไม่ปิดเทอมนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ serve and volley เหรอ ปิดตั้งวันที่18นู่นครับเปิดวันที่1นะครับ ยังไม่ถึงครึ่งเดือนเลยแม่งเอ้ย มาช่างมาครับมาเล่นดีกว่า เฮ้ยโอ้ smash เหรอ smash เอ้ยออกว่าวออก โดดง้างเลยโดดง้างดิวอีกแล้วเอ้ยดิวครั้งเดียว โอ้ย รับ ง้างโอ้มารับได้ topspin ด้วยโอ้ เฮ้ย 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 อีกลูกเดียวอีกลูกเดียว ออก ศึกหนักครับศึกเนี้ย topspin บ้าง นี่ top จะตีลูกโด่ง topspin เหรอ ยากนะไอ้น้อง ยา เฮ้อ เฮ้อเฮ้อ โอ้เฮ้อ เฮ้อ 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 โอ้ โอ้โอ้ยตี topspin อีกโอ้ไม่ไหว แรงซะด้วย จบเกมเร็วนะเว้ย มันเสียเวลา เข้าใจไหม รับได้อีก นี่โอ้โด่งไปนู่นเลย ปิดฉากก็ปิดฉากปิดฉาก Rising shot นี่หล่อเลย ท่าอะไรของมันวะ เล่นกินไปกี่นาทีแล้ววะเนี่ยโอ้มันไม่อร่อยนะเว้ยกินเวลา กินข้าวดีกว่า อร่อยกว่าเยอะ ข้าวผัดก็ยิ่งอร่อยเลยเอ้ยคนละเรื่องแล้ว โอ้ย อย่าเล่นอย่างงี้สิ โอ้ยเบาเกิน ลำบากอะเอ้ยโอกาสทองนี่โอกาสทองเอาทองไปขาย นี่ ชิบหาย โอกาสรั่ว นี่ นี่โอ้ มันไม่ยาก มันไม่ยากเท่าที่คิดครับแต่มันยากกว่าที่คิดเยอะ แล้วง่ายนิดเดียวแต่ยากเยอะ ง่ายแม่งแค่เปอร์เซ็นต์เดียวอีก 99% แม่งยาก ที่โดนเน็ต อุ้ยโอ้ ไม่อยากเอาจริงนะไม่อยากเอาจริงนะ เดี๋ยวแพ้ ยังไม่อยากเอาจริง รอเลยฉันต้องชนะให้ได้เกมนี้ ย้อยอ่ะ เสิร์ฟโคตรจะเบา ไม่เบา200อ่ะโอ้โห เดี๋ยววือแล้ว โอ้ เอ้ย โอ้ เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวออก โยกมาก เดี๋ยวออก ฮะ โอ้ยโด่งเกินชิบหายเอ้ยยังไม่หายครับ ชิปยังอยู่บ้านนะครับ โอ้ยเล่นแรงหนาเนี่ย
Advantage Nadal.
มันนำเลย แพ้แน่เลยเซตนี้เอ้ยไม่ได้เราต้องมั่นใจตัวเองเข้าไว้ ยอหล่อครับนี่
Deuce.
เออ โอ้ย
Advantage Nadal.
นะ ยกนิ้วให้เลย เล่นโคตรจะยาก ไม่ถึง ถึงแล้วโอ้ถึงไหม โอ้แจ็คไหน เออโอ้โหไม้เป็นรู
Nadal to serve.
นี่ นาเนต แรงไม่แรงหรอกเอ้ยแต่ลูกนี้แรง ไม่แรงหรอกแต่เร็ว ลูกนี้แรงแต่ช้า
Love 15.
15-0เร็ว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 ยิ่งอัพคลิปเกิน15 ทีไม่ได้นะเว้ย โอ้30-0เอ้ยไม่ใช่เออถูกแล้ว ย่า อุ้ยโอ้ โอ้ โอ้ เออเออ เออ โอ้มัน เออ topspin อีกแล้วโอ้ชิบหาย ไม่ไหวนะ อย่า โอ้ มันเหลือเกินโอ้โหมันแต่ไม่ไหว มันแต่ไม่ไหวแล้วโอ้ อย่าแบ็คแจ็คไหน Match point อีกแล้ว โอ้ แม่งตีตื้นขึ้นมาเป็น30นี่เฮ้ยไม่แล้ว ยุคทองไปขุดทองซะเฮ้ยไม่ใช่เราจะไม่เลียนแบบมุกคนอื่น เย้วู้ ขอบคุณที่รับชมตั้งแต่ต้นรายการนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ